วีรกรรมปราบพ่อหลวงพ่อพระใส สะพานไทยลาวณแหล่งนี้ที่พักจิตณแหล่งนี้เรามีมิตรที่ยิ่งใหญ่ณแหล่งนี้เรามีสุขกว่าที่ใด
ที่ไหน
ณแหล่งนี้สายธารใจไหลสู่เรา ท่านกรรมการและท่านผู้มีเกียรติที่เคารพครับ ช่วงเวลาต่อจากนี้ไป ขอเชิญท่านพบกับ ความหาหน้าเวที ของตลกคณะโรงเรียนรมบุรีพิทยาคมรัชมังคลาภิเษกสพมสามสิบสอง ขอเชิญรับชมรับฟังครับ
เออ เออ กราบสวัสดีครับผม เออผม มาจากบุรีรัมย์ โอ้วันนี้ มาหาเพื่อนที่หนองคายมาเที่ยวครับ ดัน โอ้ตังค์หมด ก็หาเพื่อนกันครับ ตุ๊ด ตุ๊ด ตุ๊ดตุ๊ด ตุ๊ด
ฮัลโหล
เออ
ที่นี่รับสายที่ไหนโทรมาครับ
แน่
อันนี้ใครครับ
เพื่อนเพื่อนเธอไง
เพื่อนเหรอ
เออเพื่อนเพื่อน
แล้ว โทรมามีอะไรอ่ะ
ยืมตังค์หน่อย
จะยืมตังค์
เออเออยืมตังค์
วางสายเลยได้ไหมเนี่ย
อ่าใจเย็น
อ๋อคุยกันก่อน
อ่าคุยกันก่อน
แล้วอยู่ที่ไหนเนี่ย
โรงแรมเอ้ยสีกันมวล อ๋อ
เขามีแต่สีกมลไม่ใช่เหรอ
เออโรงแรมสีกมลโอ้ตายแล้วตายแล้วนี่เป็นเขมรเนาะ โอ้ย
เอ้า
เอ้า
ว่าไง
ยืมตังค์หน่อย
เรื่องตังค์อ่ะไม่ต้องพูดถึง
ไม่ได้เรื่องตังค์เรื่องใหญ่ต้องพูดถึง
โอ้โห จะยืมตังค์อย่างเดียวเลยเหรอเนี่ย
เออยืมตังค์อะไร
ไม่เป็นไร
ทำไมวะ
ถือว่ามายืมถูกคนแล้วแหละ
ทำไมวะ
เพิ่งขายที่มา
ที่นาเหรอวะ
ที่นอน
แหม ขายที่นอนแล้วจะไปนอนที่ไหนวะ
อ๋อ ไปนอนบ้านเมีย
ว้าวมีเมียด้วย
มีดิ
อ๋อ
ไปนอนที่พัทยา
ป้า
ที่แถวนั้นมันสวย
โอ้โห
ข้างหน้าติดทะเล
นะ
ข้างหลังติดที่นอน
อ๋อ
ตัวบ้านติดธนาคาร
แม่
ยังผ่อนจ่ายไม่หมดเลยเนี่ย
แม่จะดีอยู่แล้วเชียว
โอ้โหแล้วจะเอาเท่าไหร่อะเราอะ
เอาสามร้อย
สามร้อย
เออมีไหม
มีอยู่ห้าร้อยอะ ให้ไปสามร้อยอะจะเหลือเท่าไหร่
เหลือสองร้อย
ไม่ใช่เหลือห้าร้อย
ทำไมวะ
ไม่ให้ยืม โอ้โห
โอ้โห
แล้วมีอยู่ห้าร้อยเขาเนี่ยให้ไปสามร้อยจะเหลือเท่าไหร่
อ่า เหลือห้าร้อย
ไม่ใช่เหลือสองร้อย
ทำไมวะ
คราวนี้ให้ยืมไง
ไม่ใช่
เอ้าทำไมอะ
เหลือห้าร้อย
ทำไมเหลือห้าร้อย
ไม่ยืม
โอ้โห
<laughs>
ที่จะให้ยืมไม่ยืมเอางี้ ถือว่ามาเที่ยวมีที่ไปเที่ยวหรือยังเนี่ย
ยังวะ
เดี๋ยวได้ข่าวว่าคืนนี้เขามีงานวัดเดี๋ยวจะพาไปเที่ยวงานวัด จะพาไปดูอับดุลไปกันเถอะ
ไปเลยดีกว่าป่ะ
สวัสดีครับผม ผมผมผมอยู่ที่นี่ครับ อยู่เมืองหนองคายครับเป็นเด็กวัดครับ เอ่อวันนี้ก็เป็นงานประจำเดือนของพระครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เขามีแต่งานประจำปีของวัดไม่ใช่เหรอ
อ๋อ ผิดครับผิด ครับวันนี้ก็มีมรสพสมโภชนะครับมีทั้งอับดุลมีทั้งลิเกครับ ครับวันนี้ก็ขอเชิญครับสิบบาทยี่สิบบาทครับพี่ เชิญเลยครับผม
น้อง
ครับครับพี่
น้อง นี่ข่าวว่าที่นี่เขามีงานวัดเหรอ
ครับผม
แล้ว ไอ้อับดุลนี่มันไปทางไหนอะน้อง
ทางด้านนู้นครับพี่
ทางนั้น
ครับผม
ไหนล่ะน้อง
ไม่เห็นแล้วครับพี่
ไม่เห็นสิ
ครับผม
เพียงแต่เจ้าแม่นาคี โอ้โห
ไม่เจอแล้วครับ
ไม่เจอเลย
โอ้ สงสัยจะอยู่ด้านนี้ครับพี่
ด้านด้านไหนอะ
นี่ครับ
โอ้โห ไหนนี่เหรออับดุล
ครับผม
เดี๋ยวเดี๋ยวนะ โอ้โห นึกว่าคนเพิ่งตื่นนอน ผ้าดิดูผ้า เอาทรงอะไรครับ ฮะ
ไม่ใช่ครับพี่
แล้วอับดุลนี้เล่นยังไงอะน้อง
คลุม คลุมหัวครับ
กุมหัว
ครับผม
กุมอย่างนี้
ครับผม
ไหนน้องลองลองโชว์ให้พี่ดูหน่อยสิ
ได้ครับพี่ ครับตอนการแสดงจบไปนี้นะครับเป็นการแสดงอับดุลครับตอนจะเสกร่างวิญญาณของคนนี้ออกไปครับแล้วเอาวิญญาณอับดุลเข้ามา
ทำ ทำทำได้ขนาดนั้นเลยเหรอน้อง
ครับผม
โอ้โหเหนือมนุษย์จริง
สุดยอดมากครับ ครับผมใครที่มีวิชาแก่กล้าอาคมนะครับกรุณาอย่าแกล้งผมครับ นะครับ สุดยอดมากครับ
เหรอ
ครับผม
แล้ว เล่นยังไงอะน้อง ต้องใส่ถ่านกี่ก้อน
ไม่ต้องใส่ครับพี่
ๆอ๋อนึกว่าใส่ถ่านไว้
แล้วต้องทำยังไง
ครับผม ครับผมเป็นศิษยานุศิษย์ครับหลวงปู่เก้ารุ่นที่เก้าสิบเก้าครับผม
หลวงปู่อะไรนะ
หลวงปู่เก้าครับ
วัดไหนอะ
วัดมาจากบุรีรัมย์ครับพี่
พี่นึกว่าวัดรอบเอว
อ่ะ
ไม่ใช่ครับพี่
เอ้าแล้วไหนลอง เสกคาถา
ได้ครับพี่อปาติอปติเกเกนาอปติยาอปติเกเกเกอปติโสอปติเกเกเก เข้าแล้ว เข้าแล้ว นะ
นี่เข้าแล้วเหรอเนี่ย
ครับผม
โอ้โห
คือเข้าแล้วก็ไม่รู้สึกอะไรเลยครับ
ไม่รู้สึก
ครับผม
พี่ทดสอบได้ไหม
ได้ครับ เชิญครับ
โอ้โห
โอ้โห
ไม่รู้สึกอะไรเลยเหรอ
ไม่รู้สึกครับ
อีกสักที
เฮ้ย
ยืนทำไม
กางเกงในเข้าวินครับ
โอ้โห
ครับผม
อีกสักทีได้ไหม
อ๋อ
สุดยอด
พอครับพระบรม
ไหนข้าลองบ้าง
ฮะ พี่
โอ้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 ใจเย็นใจเย็น
พี่เอากลับไปตีที่บ้านได้ไหมเนี่ย
ไม่ได้ครับ
กางเกงในเข้าวินค่ะ
ครับผม
ระบม
ครับผม
พี่ว่าน่าจะระบมตั้งแต่ครั้งแรกแล้วแหละ
ครับผมสุดยอดมากครับ
โอ้โห ไหนน้องถามอะไรรู้หมดจริงไหม
รู้หมดครับ
รู้หมดเลยเหรอ
ครับผม
ไหนลองโชว์สักคำถาม
อับดุลเอ้ย
เอ้ย
นั่นครับ สุดยอดมากครับ อับดุลเอ้ย
เอ้ย
ชายรู้จัก
รู้จัก
หญิงรู้จัก
รู้จัก
ถามอะไรตอบได้
ตอบได้
ไมโครโฟนที่พ่อถืออยู่นี่คืออะไร
ไมโครโฟน
โอ้โห นี่มันรู้ได้ยังไงเนี่ย
มันเป็นสิ่งที่เล่นลับครับพี่
ไหนลองอีกสักคำถามสิ
ครับผม อับดุลเอ้ย
เอ้ย
ถามอะไรตอบได้
ตอบได้
ไม้กลองที่มือกลองถืออยู่นั่นคืออะไรลูก
ไม้กลอง
มา สุดยอด
พี่ถามมั่งได้ไหมอ่ะ
โห
สุดยอดมากครับ
อับดุลเอ้ย
เอ้ย
อับดุลเอ้ย
เอ้ย
ชายรู้จัก
รู้จัก
หญิงรู้จัก
รู้จัก
แว่นสีดำที่กรรมการใส่อยู่นั่นสีอะไร
สีดำครับผม
แน่ ยอดมันรู้ได้ไงเนี่ยไหนอับดุลเอ้ย
เอ้ย
อับดุลเอ้ย
เอ้ย
ชายรู้จัก
รู้จัก
หญิงรู้จัก
รู้จัก
นี่เสียงอะไร
เสียงกลอง
แน่นะ
สุดยอดมากครับ
สุดยอด
ครับผม
แล้วมันมี อิทธิฤทธิ์อะไรอีกไหมล่ะน้อง
โอ้ได้ครับพี่เป็นการลอยตัวครับ
โอ้โห ลอยตัว
ครับผม
ลอยได้ด้วยเหรอ
ลอยได้ครับ
ไอเนี่ยเนี่ยนะ
สุดยอด
สุดยอดครับ
ไหนลองลองโชว์ให้ดูหน่อยสิ
นี่ครับลอยตัวครับ
ไหนลองให้
โอ้โห
นั่งคืนสิ
เออหนูนั่งคืนเลย
แน่โอ้
โอ้โอ้อับดุลอะไรวะ
เฮ้ยไม่
แล้วอับดุลตายกันพอดีขึ้นมาดีกว่า
เออแต่ เออกรุณาอย่าแกล้งอับดุลของผมครับต้องเล่นอีกหลายงานครับพี่
โอ้โห
ครับผม
แล้วพี่ไม่อยากดูแล้วอะอับดุลอะ
ครับเออ
พี่อยากดูลิเก
อ๋อครับลิเกครับ
แล้วลิเกไปทางไหนอะน้อง
ทางด้านนู้นเหมือนกันครับ
ทางนั้นอีกแล้วเหรอ
ครับพี่
เมื่อกี้ก็หลอกไปแล้วนะ
ครับ
ยังจะหลอกกันอีกเหรอ
ครับผม
โอ้โห
ครับ
น้อง
ลิเก
ไหนล่ะ
ไม่เห็นเลยครับพี่
ฮะ
ไม่เห็นเลยครับ
พี่เห็นแต่โปเกมอน น้อง
ครับพี่
เมื่อไหร่พี่จะได้ดูลิเกอะ
อ๋อครับ
พี่รีบแล้วเนี่ย
เออ
เดี๋ยวมันจะเกินเวลาเดี๋ยวเขาก็จะตัดคะแนนเรา
เออ เขาตั้งโรงแล้วครับพี่ ครับผมอยู่ด้านนี้ครับ
อ๋อ นี่
ครับผม
ลิเกเหรอ
ครับผม
โอ้โห ไม่น่าเหมือนลิเกหน้าเราอะ
หน้าเหมือนอะไรอ่ะ
ฮะ
หน้าเหมือนอะไรอ่ะ
หมาใน ยอด นี่ไหนลองโชว์ร้องลิเกสิ
<coughs> เทสเสียงเทสเสียง
ยังยัง
อย่างไร
ยังไม่ร้องอีกรอตั้งนานแล้วเนี่ยโอ้โห
จัดไป
ลีลาอยู่นั่นแหละ
ระนาดมา หาอะไรเลย
โอ้โห
เตรียมมาด้วย
อุปกรณ์ส่วนตัว นี่ตีเป็นด้วยเหรอ
ต้องดูต้องดู
โอ้โห
สุดยอด
เมื่อไหร่ เมื่อไหร่
เอาเอา
เอาเอา
ยังยัง
ยัง ยัง
แล้ว
กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง
ว้า
มาฟังผมร้องสักหน่อยนะ
โอ้โห หน้าอะไรอะ
นะเจ๊
แหม นะเจ๊นี่เป็นคำอะไรอะ
เป็นคำอุทยานครับ
ไม่ใช่คำอุทานเหรอ
เอาเหรอ
โอ้โห แล้ว
อันทุกข้านี่มีนามว่าชาย
ชายเมืองสิงห์เหรอท่าน
ชายสีมีเกี้ยวนี่แหละ
โอ้โหกำลังหิวอยู่พอดีเลยจะบ้าเหรอ
ใช่ ข้านี่ไม่ใช่ลิเกบ้านนอกคอกนา
ท่านมาจากที่ไหนแล้วท่าน
ฉันมาจาก เอล เอ
โอ้โห ลอสแองเจลิสเลยเหรอ
ร้อยเอ็ดนี่แหละครับ
โอ้โห ไกลตรงไหนเนี่ย
ไกล
ไกลขนาดนั้นเลยเหรอ สุดยอดแล้ว นี่ท่านเป็นลิเกจริงๆเหรอ
ก็ใช่นะสิ
สภาพไม่น่าเหมือนลิเกนะ โอ้
นี่เจ้าไม่รู้อะไรเสียแล้วลิเกแบบข้าเนี่ยเขาเรียกว่าลิเกแบบเศรษฐกิจพอเพียง
โอ้โห กรรมการไม่ขยับปากสักนิดเลย แล้วท่านมาคนเดียวเหรอท่าน
ฉันมากับฟอ
ฟอร์จูเนอร์
ฟอฟันสะอาดจัง
โอ้โห
ล้อเล่นข้ามากับมือนาดมือหนึ่ง
มือนาด
ใช่
ไหนล่ะ
เจ้าอยากเห็นไหม
เห็น
งั้นตามข้ามา
ไปเลย นี่เหรอท่าน
นี่แหละมือระนาดที่ข้าพูดถึง
สุดยอดเลยท่าน โอ้โห เดี๋ยวเราต้องนั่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 งกันก่อนนิด นิดนึง ไหนท่านลองให้มันโชว์ฝีมือ
โชว์ฝีมือเขาดูสิหนู
โอ้โหเป็นใจเลยนะเนี่ย ต้องให้ช่วยบีบไหม
ไม่เป็นไร
อ๋อทำไมมันไม่ตอบนะท่าน
มันเป็นใบ
ไหนลองโชว์ระนาดดู
เอาโชว์ระนาดให้เขาดูสิ
โอ้โหยังยังจะกล้าเล่นอีก
อ่า
กรรมการไม่หัวเราะเลยกลับบ้านดีกว่า
อ่ะ
ไปสักนิดสักหน่อย
สักนิดเหรอ ก่อนที่จะตีอย่าพึ่ง ก่อนที่จะตี ลองฟังประวัติของมันดูไหม
มีประวัติด้วย
มี
ไม่ต้องอ่านได้ไหมเผาแม่งเลย
ไม่ใช่ศพ
หน้ามันเหมือนไง
ท่านผู้ชมที่เคารพรัก เด็กคนนี้นั้น เขาเป็นเด็กกำพร้าครับ
โอ้โห
เขาต้องจากพ่อจากแม่มาไกล
โอ้โห
ถูกทิ้งให้อยู่คนเดียว
จังเสาเย็นนะ
ข้าวก็ไม่มีจะกิน
ไม่เป็นไรเลี้ยงมึงเองเว้ย
เฮ้ยจะบ้าเลย
แน่แน่แน่
ดูแล้วเหมือนคู่เกย์ยิ่งนัก
ใช่แล้ว
เคยได้กันเสียมาหรือยังเนี่ยเคยได้เสียกันบ้างหรือยัง
ใจเย็นใจเย็นอย่ารามอย่าราม
ลองเล่นให้เขาดูสิหนู
โอ้
โอ้
สุดยอด
มันทำได้ขนาดนี้เลยนะเนี่ย
หายใจหมดเลย
ใจหาย
เอา ลองโชว์ให้เขาดูสิหนูอีกนิดนึง
สักหน่อยสิ โอ้ ยโอ้
สุดยอด
ดูกรรมการดิ
หายใจอีกแล้ว
ฟันปลอมร่วงเลยนั่นน่ะ
เอา
โอ้โห ท็อปสุดยอดเลยนะเนี่ย
พวกท่าน ใช่พวกท่านเคยจะฟังเพลงยุคเก่าโบราณลองมาฟังเพลงยุคใหม่ดูไหม
ในยุคไหนอะ ยุค
ไม่รู้ยุคไหนเหมือนกัน
อ๋อลองเลยดีกว่า
เอาจัดไปหนู เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
มะนาวข้ามือ โอ้โห
โอ้บ้า
นี่ บ้า
เป็นไงล่ะ
อยากฟังแล้วอยากจับโปเกมอนนะท่าน
โอ้โห
ใจเย็น
สุดยอดแล้ว มันทำอะไรได้อีกนะท่าน
มือระนาดมือนี้ เราสามารถเราพูดอะไรไปเขาสามารถตอบโต้ด้วยระนาดได้หมด
มันทำได้ด้วยเหรอท่าน
จริงๆ
ไหนลองลองสิ
ลองคำว่าสวัสดีครับ นั่น
แน่โอ้โห
เอาใหม่สวัสดีครับ นั่น
โอ้โห
มา
เป็นไงล่ะ
ข้าขอลองมั่งได้ไหม
เชิญ
วันนี้พวกเราคณะตลกจากโรงเรียนรมบุรีพิทยาคมรัชมังคลาภิเษกอยากจะรู้ว่าเราจะได้เหรียญทองกลับบ้านกันหรือเปล่า
แน่
ฮะ
โอ
ทำไมมันได้แค่เม็ดเดียวล่ะทีนี้
้
มันย่อเอาใช่ไหมเนี่ย
มันมีแค่นี้แหละ มันย่อเอา
สายย่อ
โห ยัง
ยังไรอ่ะ
ยังไม่เอามันไปเก็บอีก
เอา
โอ้โห ดูที่เวลาเหลือหนึ่งนาทีเองเมื่อกี้
โอ้
จะหมดเวลาแล้วเนี่ยท่านจะรีบๆเรียกเหมือนกัน เห็นไหมดูกรรมการใส่แว่นสิ หน้าเขาโหดเชียว ตลกไม่ออกเลย เอาละครับสำหรับวันนี้พวกเราคณะตลกจากโรงเรียนรมบุรีพิทยาคมรัชมังคลาภิเษกนะครับจากเขตสพมสามสิบสองจากจังหวัดบุรีรัมย์ เมืองปราสาทหินถิ่นภูเขาไฟผ้าไหมสวยรวยวัฒนธรรม พวกเราคณะตลกจากโรงเรียนรมบุรีพิทยาคมรัชมังคลาภิเษกก็ขอจบการแสดงแต่เพียงตลกแต่เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณครับ
ครับ